สวัสดีครับ วันนี้มาลองใช้เจ้าตัว แอมป์ตัวนี้นะ ก็เรียกได้ว่าเป็น Integrate Amp ตัวหนึ่งนะครับ เป็น Integrate Amp Class D นั่นเอง มันก็จะมีภาค Power Amp ที่เป็น Class D นะ แล้วก็มีภาค Tone Control เนาะ แล้วก็มี Preamp ในตัว Input เนี่ยรับได้ทั้งเป็นบลูทูธนะ แล้วก็เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมเลย ไอตัวที่ผมเคยรีวิวตัวนั้นก่อนหน้านี้นะครับ มี ยู เอส บี ด้วย แต่สำหรับตัวนี้ไม่มีนะ แต่ว่าตัวนี้ก็มีข้อจุดเด่นกว่านะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้กำลังวัตต์มันสูงกว่านั่นเอง ที่มาที่ไปของตัวนี้นะครับ มันเกิดจากที่ว่ามีคนมาเอา power amp ตัวหนึ่งมาให้ผมเช็คหน่อยว่ามันเสีย แล้วผมก็เช็คดูแล้วเนี่ย ค่าซ่อมมันน่าจะเกิน สามร้อย สี่ร้อย นั่นแหละ ก็เลยเสนอเขาไปว่าลองซื้อ power amp class D มาใช้ไหม เพราะว่าแอมป์ตัวนั้นน่ะที่เขามาให้ซ่อมมัน สามสิบ วัตต์เองนะครับ power amp class D สามสิบ วัตต์ หรือว่า ห้าสิบ วัตต์เนี่ยราคามัน สองร้อย กว่าบาทอ่ะ ผมจำได้นะว่ามัน สองร้อย กว่าบาท ก็เลยแนะนำแล้วก็ให้เขาดูรูปนะ เขาก็สนใจก็เลยฝากผมซื้อนะ เพราะเขาไม่มีแอปพวก Shopee Lazada เขาไม่ได้ลงเอาไว้นะครับ ก็เลยเป็น ผมก็เลยต้องสั่งซื้อแล้วก็พอได้ของมาผมก็ test ให้เขานะว่ามันใช้งานได้ไหมนะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องการสั่งแอมที่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แต่เป็นของ Wuxi Audio รุ่น แซด เค ห้าสองศูนย์ เอ็ม ที แล้วตอนที่ผม search หาใน Shopee เนี่ยปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาบนๆนะครับ ดึงดูดใจเราก่อนด้วยราคาที่ถูกกว่าชาวบ้านเลยนะครับ ก็กดเข้าไปดู แล้วก็ด้วยหน้าตาที่มันเหมือนกับ Wuxi Audio นั่นแหละ ชื่อรุ่นก็เหมือนกันเลย ก็กดสั่งซื้อมาโดยที่ไม่ได้ดูรายละเอียดดีๆนะครับ ว่าเป็น Wuxi Audio หรือเปล่านะฮะสำหรับถ้าเป็นของ Wuxi Audio เนี่ยมันจะมีสกรีนบอกยี่ห้อแถวๆไว้ตรงนี้นะครับ แถวๆตรงนี้จะมีคำว่า Wuxi Audio หรือข้างล่างมันก็น่าจะมีแบรนด์เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้มีนะ แล้วผมก็ไม่ได้ดูตอนที่เขาในในหน้าของประกาศขายนะครับ ไม่ได้ดูรายละเอียด พอได้รับมาเนี่ย ก็ตั้งแต่เห็นกล่องนะครับ กล่องมันเป็นแบบนี้นะ ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ Wuxi Audio แล้วแหละ เพราะว่าถ้า Wuxi Audio เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาล ก็ไม่เป็นไรครับ ได้รับมาแล้วก็ลอง test ดูปุ๊บ ก็ปรากฏว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างโอเคเลยแหละ แต่ก็แอบกังวลใจอยู่เล็กน้อยนะ เพราะว่าตรงที่คนรีวิวเนี่ยจะมีคนมาให้คะแนน อ่า หนึ่ง สอง หนึ่งหรือสองดาวเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็บ่นว่ามันไม่ดัง มันไม่ดังบ้าง มันไม่มันดังข้างเดียวบ้าง เปิดสามชั่วโมงแล้วพังก็มีอะไรเงี้ยครับ ผมก็กังวลเหมือนกันนะ เพราะว่ามีคนฝากผมซื้อ แล้วถ้าซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้ ผมไม่รู้ต้องรับผิดชอบซื้อให้ไหมเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมปวดหัวเลยนะ ก็ถือว่าโชคดีที่ test แล้วปรากฏว่าโอเคนะ เปิดลอง test ลอง test เปิดไว้ประมาณ สี่ ชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถือว่าผ่านแหละกันนะเผื่อ ใครสนใจ ก็ลองไป search หาดูนะครับ ผมไม่ขอแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะ <laughs> โอ้มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย ที่ สิ่งแรกที่มันดึงดูดใจผม ก็คือเรื่องราคานั่นเอง เพราะว่าเขาขายเป็นแพ็กเกจเลยนะครับ คือแอม บวกกับหม้อแปลงเนี่ยมันแค่ สองร้อยห้าสิบห้า บาท ซึ่งแบบ โอ้โห เป็นราคาที่ ถูกใจมากนะ เพราะว่า เจ้าตัว สามสิบ บาทที่ผมซื้อก่อนหน้านี้แค่แอมอย่างเดียวก็ สองร้อยห้าสิบห้า แล้วนะครับ ถ้าบวกหม้อแปลงหม้อแปลงตัวนี้จะซื้อแยกก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ปาเข้าไป สามร้อย เกือบเกือบสี่ร้อย นะ เจ้าตัวนี้มา สองร้อยห้าสิบห้า บาทก็รีบซื้อทันทีเลยนะครับ ไม่ได้สนใจอะไรเลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรได้รับมาแล้ว ทีนี้พอมาดูสเปคนะครับ สเปคที่เขาประกาศไว้นะ มาดูพร้อมๆกันเลยก็คือเป็น สินค้าเป็นรุ่น แซด เค ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะ ก็ ห้าศูนย์สอง เนี่ยมันก็บอกถึงวัตต์นะครับ ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบ วัตต์ สอง ก็คือ เป็นสเตอริโอนะครับสอง channel นั่นเอง M ไม่รู้คืออะไรนะครับ T ก็คือมี tone control นั่นเองนะ ก็สามารถรับบลูทูธได้นะเขาเขาบอกว่ารับบลูทูธเนี่ยได้ถึง สิบ เมตรเลยนะครับบลูทูธเวอร์ชันห้า สัญญาณเสียงรบกวนอะไร อัตรา Signal to Noise Ratio เก้าสิบ ดี บี อันนี้ไม่ต้องสนใจแล้วครับ <laughs> ไม่รู้ฟังออกออกไหมเนาะ แล้วก็ Input ก็เขาก็บอกว่ามีทั้ง เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็แน่นอนครับ Bluetooth อันนี้ผมลองทั้งคู่แล้วใช้ได้ปกตินะครับ ไฟใช้ไฟ ดี ซี นะก็คืออะแดปเตอร์เนี่ยได้ตั้งแต่ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ วัตต์ที่ได้นะ มันไม่ใช่ว่าเราใช้ลำโพง แปด โอห์ม สี่ โอห์ม ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์อะไรเงี้ยจะได้ ห้าสิบ วัตต์ไม่ใช่นะครับ มีเงื่อนไขอยู่เหมือนกันเนาะเขาก็จะแจ้งตามนี้เลยนะ ลองดูแล้วกันนะ อย่างเช่นอันเนี้ยบอกว่า สิบห้า วัตต์ อ่า สิบห้า วัตต์ต่อข้างเมื่อใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะ แล้วก็ ลำโพง แปด โอห์มนั่นเอง ถ้าเราอยากได้วัตต์สูงขึ้นก็ต้องป้อนไฟเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็สุดท้ายคือถ้าต้องการได้ ห้าสิบ วัตต์ต่อข้างเนี่ย ก็จะต้องใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ แล้วก็ลำโพง สี่ โอห์มนั่นเอง การป้องกันก็จะมีป้องกันไฟเกินได้ ป้องกัน กระแสเกินนะ ป้องกันการลัดวงจรไฟฟ้า เช่นว่าเราช็อตสายลำโพงก็น่าจะกันได้เหมือนกันนะครับ ขนาดของตัวแอมป์ตัวนี้ก็ ลึกเข้ามา แปดจุดเก้า เซน กว้างตัวนี้ หก เซนนะ สูง สองจุดหนึ่ง เซนนั่นเอง น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กรัม จุดเด่นที่สำคัญของตัวนี้นะฮะ ด้วยราคาที่ถูกแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีไอ้ตัวนี้มาให้ด้วยนะ ก็คือฝาปิดด้านบน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยทำให้มันสามารถเอามาใช้ ขับลำโพงทั่วไปโดยที่เราไม่ต้องระแวงระวังว่าเราจะไปจับโดนอะไรแล้วจะช็อตหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ดีมากเลย ราคาก็ถูกแล้วก็ให้ราคาให้ของมาครบครบเลยนะครับ มันก็สามารถใช้งานต่อกับลำโพงบ้านทั่วไป ได้เลยนะครับ ได้ง่ายเลย ได้ง่าย อ่ะทีนี้เปิดกล่องมาเราจะได้อะไรบ้าง เปิดกล่องมาเราจะได้อะไรบ้างเนาะ เปิดจากกล่องนี้นะ กล่องเป็นสีขาว อ่า ก็จะได้เนี่ยครับ เขาก็จะแยก power amp กับไอ้พวกนี้แยกมานะ มันไม่ได้มาประกอบมาอย่างนี้นะครับ ไอ้ฝาพวกนี้เขาจะแยกไว้ถุงหนึ่งนะ แล้วก็เสาพวกนี้นะครับ ที่ใช้ประกอบเนี่ยก็แยกเป็นถุงไว้หนึ่ง ไว้หนึ่งถุงนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวไขควงมาให้เราประกอบ มีไอเนี้ย จุก volume เนาะ แล้วก็มีแจ็คก็ไว้ใช้ประโยชน์เวลาที่เรามีแบตเตอรี่ แล้วก็เอาสายจากแบตเตอรี่มาเสียบตัวนี้นะ มาเสียบเข้าเนี่ย ไขไขเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้เสียบเข้าแจ็คตัวนี้นั่นเอง ไฟสำหรับไฟเข้านั่นเองนะครับ โอ้ ก็ดูกันไปแล้วเนาะสำหรับสเปคความกว้างความอะไรจำนวนวัตต์กำลังวัตต์ทีนี้มาดูรูปร่างเนาะ รูปร่างก็ถ้าเราปิดฝาแล้วก็จะไม่เห็นอุปกรณ์ข้างในเนาะแต่มันก็จะเห็นอะไรบ้างล่ะบนฝา ก็จะบอกว่าปุ่มปรับอะไรบ้างนะ อันนี้รอยนิ้วมือนี่ทำให้ตัวนี้มันมองๆเลยนะ ปรับแหลมปรับทุ้มแล้วก็ volume นะครับ volume ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมีสวิตช์ปิดเปิดในตัวนะ ก็จะคุ้นอยู่แล้วนะครับ ก็จะบอกว่ารุ่นอะไร นะ Table Bass Regulation Mini Power Amp ห้าสิบ วัตต์คูณสองนะ ตัวนี้ก็จะบอกว่าเราเสียบ เอ เอ็กซ์ ได้ตรงนี้นะ ไฟก็บอกว่าไฟ ใช้ไฟตรงนะ เก้า โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ข้างล่างก็จะบอกชื่อรุ่น บอก ไฟว่าใช้ไฟอะไร กระแสต้องเท่าไหร่ บลูทูธเวอร์ชันห้าเนาะ แล้วก็ จำนวนกำลังจำนวน channel ก็คือขยายได้สองข้างนั่นเองนะครับสอง channel เนี่ย แล้วก็ ลำโพงก็ สี่ถึงแปด โอห์มนะ อันนี้ก็กำลังขยายก็คือ สิบห้าถึงร้อย วัตต์ ก็ กระทัดรัดนะครับ น้ำหนักก็เบาๆอยู่แล้ว ตัวนี้จะมีไฟบอกสถานะนะครับ มันก็จะกระพริบเวลาที่ยังไม่ได้ต่อเชื่อมต่ออะไรนะ เป็นไฟสีฟ้านะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมี ว่าน่าจะมีไฟมีหลายสีนะครับ บอก status การ protection อะไรด้วยมั้งเนาะ ตัวฝาปิดก็จะเป็นลักษณะของแผ่นอีพ็อกซี่นั่นเองนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ แข็งแรงแน่นอนอยู่แล้ว ตัวที่ ใช้เสียบสายลำโพงก็เป็นแบบขันนะ เป็นแบบขันข้างบนแบบเปิดนะครับ ซึ่ง ก็จะแบบเป็นเล็กกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้ใส่หางปลาก็ต้องเป็นหางปลาเล็กๆนะ หรือว่าไม่งั้นเราก็ต้องปอกสาย เนี่ยสายลำโพงแล้วก็เนี่ยเล็กๆประมาณเนี้ยมาเสียบมันก็จะสะดวกนะครับ ยังไงสายไฟที่จะเข้าตัวนี้ บัดกรีก่อนเสียบก็จะดีมากๆเลยนะ โอเค รูปร่างก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูภาคการทำงานกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับตัวนี้อย่างที่บอกมันเป็น Integrate Amp นะครับ เอ่อ มีภาคอะไรบ้างก็เท่าที่ดูก็มี สี่ห้า ภาคเลยนะ ก็มีภาคจ่ายไฟนะ มันก็ เอ่อตัวนี้รับไฟมันเป็นไฟตรงมานะครับ มันก็จะมีพวก C พวกอะไรอยู่ เป็นพวกไดโอดแล้วก็มี C นะครับ ไดโอดก็ป้องกันเสียบขั้วผิดนั่นเองนะ แล้วก็มี C เพื่อฟิลเตอร์ไฟให้มันเรียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นภาค preamp เนาะ แล้วก็มีภาค preamp เนี่ยก็น่าจะมีไอตัว op amp ตัวนี้นะ บวกกับ volume แล้วภาค tone control ก็จะมีไอไอตัวปรับทุ้มแหลมเนี่ย แล้วก็มีตัว op amp ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาค power amp นะ ภาค power amp ก็น่าจะประมาณนี้ครับ พื้นที่ใหญ่ตรงนี้นะ คู่ลำโพงมาจะถึงไอตัวนี้นะครับ มันจะมี ไอ ซี อยู่ข้างใต้นะ อันนี้ผมแปะ heatsink ไปแล้ว เออ ลืมบอกไป heatsink เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ ต้องแปะ heatsink ก่อนใช้นะ ไม่งั้นร้อน เอ่อ เนาะ แล้วก็มีภาค Input นะ ก็จะมี Bluetooth นั่นเอง Bluetooth Receiver ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีขั้วต่อ เอ เอ็กซ์ ตัว เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ผมขอตินิดหนึ่งว่าตรงตัว เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ย มัน มันบัดกรีมาเบี้ยวๆนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้ เราคงไม่ไปแก้ไขอะไรเขานะ <laughs> มันทำยากนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะ มีด้วยกันสี่ภาคนะ สี่ สี่ภาค เออ ถัดมาเรามาดูอุปกรณ์กันหน่อยนะ ว่ามีอะไรบ้าง ผมว่ามันก็คล้ายๆกับที่ผมเคยพูดไปในส่วนของรีวิวครั้งที่แล้วสำหรับแอมป์ คลาส ดีนะครับ มันส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นชิปทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็น R ชิป C ที่เป็น Poly ก็เป็นชิปเหมือนกันนะครับ โดยที่มันก็ระบุไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไร ก็น่าจะดีนะ <laughs> น่าจะดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ส่วนของเจ้าตัว C Electrolyte เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ solid นะครับ ก็คือมันจะ solid capacitor คือมันจะทนเรื่องความร้อนและทนเรื่องความถี่สูงอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งอายุการใช้งานของมันก็ค่อนข้างจะทนกว่าอิเล็กโทรไลต์ทั่วไปอยู่แล้วนะ แต่เราไม่รู้ยี่ห้อเหมือนเดิมนะครับ ว่าเป็นยี่ห้ออะไร เพราะว่าเขาจะไม่มีเอาไอตัวพลาสติกมาหุ้มเป็นฉลากยี่ห้อไว้นะ ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะไปเปลือยอ่าไอพวกแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะ อืม ถัดไปก็มาดูพวกเนี้ย พวก พวกชิปพวกนี้แล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของชิปขยายเสียงนะครับ ที่อยู่ข้างใต้นี้นะ ผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูก็จะเป็นเบอร์ ซี เอส แปดหกเจ็ดสาม อ่า ยี่ห้อชิปสตาร์นะครับ เป็นของจีนนั่นแหละ ส่วนสองตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ของมันคือเป็นของ Texas Instruments นะ เบอร์ เอ็น อี ห้าห้าสามสอง ทั้งสองตัวนะครับ ตัวชิปบลูทูธจะเป็นของ เจ แอล นะ อันนี้ก็นิยมใช้กันอยู่แล้ว โดยรวมอุปกรณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกรดของแอมลำโพงบลูทูธนั่นแหละครับ ไอแอมจิ๋วนั่นแหละเนาะ ก็สไตล์แบบนี้นะครับ ใช้ชิปซะส่วนใหญ่เนาะ เราก็ระบุยี่ห้อยากเลย เอ่อ ตัวนี้ผมลอง test เสียงดูแล้วนะครับ เสียงโอเค ออกโทนสว่างหน่อย ถ้าเราปรับเนี่ยเราปรับไว้ตรงกลางเนี่ย มันจะเบสมันอาจจะไม่หนักมากนะ ก็สามารถชดเชยด้วยการปรับเบสได้นะครับ เสียงก็ ผมว่าเสียงดีสำหรับตัวนี้ถือว่าด้วยราคานี้แล้วเสียงแบบนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะ คุ้มค่าราคา เสียงเกินราคาไปไกล <laughs> แล้วก็แต่ต้องมีข้อคำมีมีสิ่งที่เราต้องพิจารณาเหมือนกันนะว่าตัว เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเรา ถ้าเครื่องเครื่องเล่นซีดีของเราหรือ ตัวเครื่องเล่นของเราเนี่ยมันให้ output ที่มีขนาดสัญญาณค่อนข้างแรงมาเนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้เสียงเวลาเราเปิดฟังเพลงเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียงมันแตกเนาะ เพราะว่าผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยภาคขยายภาคต้นมันเนี่ยแรงไปหน่อยนะทำให้ ถ้าเสียงมาเยอะไอ้ตัวขยายพวกนี้มันขยายออกไปมันก็จะเกิด เขาเรียกว่าเกิด distortion นั่นเองครับ มันอาจจะเกิดการคลิปอะไรเงี้ยนะ ก็จะทำให้เสียงแตก สิ่งที่ ทำได้นะฮะแก้ปัญหาได้ก็คืออาจจะต้องต่อ volume เพิ่มเข้ามาต่อ volume ก่อนนะครับสำหรับต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะ อย่างเมื่อกี้ผมลองกับเครื่องเล่นที่ผมใช้บ่อยๆนะ ตัวนั้นมันปรับ volume ได้นะครับ ถ้าผมเปิด volume ไว้ใกล้สุดเนี่ย เสียงแตกชัดเจนเลยนะครับ บิด volume นิดเดียวก็รู้ว่าเสียงแตกเนาะ ทีนี้ผมก็ต้องปรับ volume จากไอตัวเครื่องเล่นมาให้อยู่ประมาณหนึ่งส่วนสี่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนครั้งที่แล้วที่เคย test แอมป์ คลาสดี ครั้งก่อนเหมือนกัน ก็ปรับ volume เหลือหนึ่งส่วนสี่นะ ก็จะเปิดฟังได้แบบปกติเลยนะครับ เสียงดีเลยแหละ นะก็อันนี้เป็นข้อที่ต้องพิจารณาสำหรับ เจ้าแอมป์พวกนี้เหมือนกัน ก็ เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะลงตัวเสียงทดสอบไว้ให้ฟังนะครับ ว่ามันดียังไงเนาะใครที่กำลังมองหาแอมป์จิ๋วราคาถูกๆ มาพร้อมกับหม้อแปลงอะไรเงี้ยเนาะก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ ก็ต้อง ลองพิจารณากันดูนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลาย ๆ ท่านก็มีรีวิวไว้ ไม่ดีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็อาจจะต้องลุ้นกันนิดหนึ่ง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะแล้วคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ